มาต่อ EP 2กันหวัดดีเปื้อนๆระหว่างที่เฮามาแอ่วบ้านอรุโณทัยนี้มีแผนที่อยู่ในหัวเฮาเป็น10ซาวตี้สู่เขา
หมู่ ก็
หมู่บ้านเปิ้นนะสู่แห่นไล่สองข้างตางก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆนะฮะขนาดจากที่เฮากินข้าวกันแล้วเฮาก็ว่าจะไปแอ่วจีนมีงาน28มกราไปถึง3กุมภาว่างานเปิ้นจัดเมื่อคืนมะแลงได้เฮามาแบบ
ตั้ง ตุ๊ด มี เป็น เสีย
one day ที่ก็เลยได้ง้อยรถไปแอ่วตังอื่นต่อ จุดนี้นะสูเป็นจุด
จะ
signature เลยที่กูคนต้องมาแวะอ่างเก็บน้ำใหญ่ของหมู่บ้านอรุโณทัยหน้าหนาวสู่เขาต้องมาละเนอจะบอกว่ายังงามยังว้าวเลยสู่เขา
แทน
อันนี้เฮามาเป็นเตื้อที่สองอย่างที่เฮาบอกวิวคืองามแต่เฮามาครั้งแรกนะตอนปีก่อนอะเฮาอึ้งในความงามแต่
วิว
feel เหมือนชนบทที่อยู่แบบเมืองนอกอะเคยกึดนะว่าเจียงใหม่มีจะอี้ตวยกากำเมืองก็แบบงามใบงามแง้ววิวธรรมชาติจะอี้นะ
กะ
ต้องมาพอคนเดียวแล้วก็พอด้วยตาเปล่าจะงามขนาด นั่งทั้งวันก็ยังได้เลยเฮาชอบ feel นี้ขนาด ชมวิวแล้วจะปามาร้านกาแฟ
เออ
เป็นว่าวันนี้เปิ้นปิดฮ้านนี้ลำสูเป็นคาเฟ่ฮ้านกาแฟน้อยๆที่ติดกับหิมน้ำเลยต่อมาเฮาจะปาสู่เขาไปโรงเรียนจีน
ต่อ
เป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนฮือกับละอ่อนในหมู่บ้าน
ตอนนี้เราอยู่กับโรงเรียนจีนที่ใหญ่ที่สุดนะเจ้าในอรุโณทัย ไปพอกัน วิวงามขนาดเลยเจ้าธรรมชาติสุดๆ
เป็นโรงเรียนที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาใหญ่เดียเด็กๆละเอกละอ่อน
ดี
ก็จะหันท้องฟงท้องฟ้าภูเขาดอยที่สดใส กว้างสุดลูกหูลูกตา ปกตินะ ถ้าละอ่อนมาโรงเรียนนะอู้ละอ่อนจะเต็มโรงเรียนเลย เป็นห้องเป็นห้องมีมัธยมประถม ส่วนอนุบาลเปิ้นแยกแหมตี้ ปะโถธัมโมนึกว่าเอลซ่ากะ สถานีต่อไปก็วนมาอ่างเก็บน้ำแหมรอบจะแวะร้านกาแฟถึงปุ๊บก็ร้านปิดแหมเหมาะสูเปิ้นว่าน้ำหมดขายดี
เฮา ไป ขายม่วน
ฮ้านเปิ้นตกแต่งแนวจีนๆสไตล์ตุจีนสถานที่นี้ก็คือช็อตเด็ดเลย
และ
น้ำผุดธรรมชาติเจียงดาวเฮามาปีก่อนนะเป็นไฮ่เป็นสวนอยู่เลยสู่เขา
ยัง
มาปีนี้นะเฮาปอสะดุ้งสะเด็นในความงดงามต้องปากันมาแวะแอวสักกำ
นะ จน
<laughs> ช่วงเมื่อกี้เดือนที่ผ่านมาเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น อยู่ๆน้ำก็ผุดตำสวนไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลังขึ้นมา จากเป็นไฮ่เป็นสวนอีนะเจ้ากลายเป็นแอ่งน้ำใหญ่ยังอี้อ่ะหมู่เจ้าบงเจ้าบ้านเปิ้นก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ลวดเนี่ยสถานที่แอวนี่ขึ้นมาเลิศขนาดเฮาตึงสอบแต่เปิ้นก็มีซุ้มมีแปงเฮานั่ง โอ้ยธรรมชาติขนาดเลยเฮาก็ปาสู่เขาเตวล่องต่างๆนี่ลมก็โบกไปมามีฮื้อนั่งเรือนั่งเจ็ตสกีฟีลจะอี้นะม่วนเนอะสู
ก็มี
มากับเปื้อนก็ม่วน มากับครอบครัวก็ดี เฮาก็ใค่อยากนั่งแปเหมือนกั๋นสู แต่มันใก้จะ 6 โมงมะแลงละ เฮาก้อยมาวันใหม่ละกั๋น นั่งแปคนใหญ่ 100 ละอ่อน 50 เอาภาพบรรยากาศแต๊มาฝากหื้อสูเขาผ่อกอย
เฮามาอยู่ตี้น้ำผุดเจียงดาวนะเจ้า นี่บ้านอรุโณทัย งามขนาดเจ้า อันนี้คือตี้หมู่บ้าน เปิ้นบอกว่าตอนแรกเป๋นสวนมันสำปะหลังกับข้าวโพด แล้วก็อันนี้น้ำอยู่ๆ ก็มาจากไหนบ่ฮู้ ผุดขึ้นมากลายเป๋นแอ่งน้ำใหญ่เจ้า
นั่งชมวิวเพลินๆ ก็ดี บรรยากาศจะอี้นั่งสุดวันสุดคืนก็ยังได้เนอะสูเขา
ไอ้เปิ้น
แปน้อยจะอี้ เปิ้นว่าเริ่มต้นนั่งสองคนได้ เพื่อความปลอดภัยสูเขาก็ใส่เสื้อชูชีพตวยเน่อ ต๋อนนี้น้ำยังบ่แห้ง ขะใจ๋ไปแอ่วกั๋นเน่อสูเขา คลิปหน้าจะไปแอ่วกิ๋นตังใด ฝากช่องอังอังคนชิคชิคไว้อ้อมอกอ้อมใจ๋สูเขาตวยเน่อเจ้า
กดไลก์คนละนิดคนละหน่อย จิตแจ่มใส
กดไลก์ กดไลก์
บ๊ายบายแหละ เปาะจบ